เนื่องจากการอัปเดตในวันนี้นะครับไม่มีตู้ Epic ตู้ raid ใหม่เข้ามา ดังนั้นจึงจะไม่มีการรีวิวตัวใหม่ อีกทั้งตัวที่เข้ามาก็จะเป็นตัว Super Epic อย่าง คริมสันโครอล นะครับผมก็ยังสุ่มไม่ได้สักตัวนะครับจึงดังยังรีวิวให้ดูไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมี สอง ช่วงก็คือประเด็นในวันนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือตัว Epic ตัวถัดไปที่กำลังจะเข้ามานะครับถัดจากเจ้า คริมสันโครอล เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าดูจาก mission นี้นะครับมันจะมีปิดไว้จะต้องมีเข้ามาอีกตัวหนึ่งอย่างแน่นอนก็น่าจะเป็นตรงตามที่ทุกคนคาดการณ์นั่นแหละก็คือที่ผมบอกไปแล้วว่าก็น่าจะเป็นเจ้าน้องฟิลเจลลี่ฟิชเพราะว่ามีปรากฏอยู่ในภาพตอนเปิดเกมนะครับตอนเข้ามานั่นแหละที่อยู่มุมซ้ายบนคู่กับเจ้าลูกอมมิ้นที่อยู่ทางขวาล่างนะครับดังนั้นแน่นอนว่าฟิลเจลลี่ฟิชจะเข้ามาจึงจะคุยกันในประเด็นนี้ของน้องกระพุนนะครับว่าจะมาในลักษณะไหนแล้วก็ในครึ่งหลังนะครับผมจะไปรีวิวเบื้องต้นของ คริมสันโครอล ให้ดูนะครับเนื่องจากจะยังไม่ได้เป็นตัวจึงยังไม่รีวิวให้ดูแต่จะไปอ่านความสามารถ skill แล้วก็วิเคราะห์ให้ดูให้ดูคร่าวๆนะครับว่า นางเก่งไหมแล้วก็จะ ควรจะอยู่ในทีมลักษณะอย่างไรนะครับแน่นอนตัวนี้คำใบ้แรกก็จะเป็นตัวนี้ก็คือป้าย mission นะครับว่าจะต้องมีเข้ามาแน่ๆหนึ่งตัว อีกการหนึ่งนะครับก็จะเป็นตรงลานแห่งโชคชะตาก็จะเหลือที่ว่างอีกหนึ่งช่องนะครับ และสำหรับประเด็นการวิเคราะห์น้องกระพุนนะครับฟิลเจลลี่ฟิชตัวเนี้ยก็จะต้องอ้างถึง episode พิเศษนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็นะครับก่อนที่จะไปพูดถึงก็มันจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องด้วยเพราะว่า episode พิเศษเนี่ยผมก็ได้ใช้ตัวขนนกนะครับที่สะสมมาจากโฆษณาเนี่ยจำนวนประมาณสองร้อยเนี่ยก็เคลียร์มันในเรื่องมาจนถึงใกล้จะจบแล้วนะครับก็จะตอนนี้เป็น สามสิบเก้าทับสี่สิบสาม ก็ในเรื่องช่วงหลังก็จะเป็นบทสรุปนะครับของระหว่าง White Pearl ที่กลายเป็น Black Pearl กับทายาทหอยนางรม เพราะฉะนั้นตัวนี้เนื่องจากเป็นการ spoil ในเรื่องคนที่ยังมาไม่ถึงนะครับ ผมใช้เวลา ห้า วินาทีนะครับถ้าไม่ต้องการจะทราบในเรื่องในส่วนนี้สามารถข้ามไปได้เลยแล้วเดี๋ยวไปดูช่วงหลังที่ผมจะวิเคราะห์เบื้องต้นเกี่ยวกับ คริมสันโครอล ได้เลยนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่ะใครที่พร้อมจะฟังนะครับ อ่าผมก็จะให้ดูกันเลยนะครับในเรื่องส่วนนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นในเรื่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเฉลยปมนั่นแหละของไวท์เพิร์ลนะครับกับเจ้าทายาทหอยนางรม ซึ่งก็จะมีของเจ้าตัวหอยเป๋าฮื้อเข้ามาเกี่ยวนะแล้วก็จะมีการโจมตีของพวกโจรสลัดหอยเป๋าฮื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำให้เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เป็นเหตุการณ์การสูญเสียครั้งสำคัญก็คือตรงนี้นะครับอ่ะพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยนะครับ
โอ้ยเป็นแค่ปลาแท้
ข้ายังชั่ว
แขนเสื้อคุณหนู น่าปวดใจจริงๆ
แค่โดนข่วนนิดหน่อยนะ รีบไปกันเถอะ
ๆเฮ้ยอย่างน้อยก็เอานี่ไปกินซะ
คุณหนู อันตราย
คุกกี้ฟิลเจลลี่ฟิช ไม่นะ คุกกี้ฟิลเจลลี่ฟิช เป็นเพราะข้า
คุณหนู ไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไร แต่เจ้า ครีบแหลมคมที่คุกกี้ตัวนั้นโยนมาทำให้เจ้า
ข้ายังชั่วที่คุณหนูปลอดภัย
ทำไงดี เพราะข้าแท้ๆเจ็บมาก ใช่ไหม
อย่าร้องไห้เลยคุณหนู เสียดายน้ำตาที่แสนงดงาม
คุกกี้ฟิลเจลลี่ฟิช ลืมตาไว้ รีบกลับไปรักษากันเถอะ นะ
ฉันเป็นห่วงจริงๆ ที่ต้องทิ้งคุณหนูไว้ที่นี่
ไม่สิ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง นะ ลุกขึ้นสิ ร่างกายอ่อนนุ่มของเจ้ากำลังแข็งตัวขึ้น
คุณหนู บอกว่าฉันไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณหนูใช่หรือเปล่า ฉันน่ะ ไม่มีทั้งอัญมณี แล้วก็ไม่ใช่นางเงือก ที่จริงแล้วฉัน อาจจะไม่เข้าใจ อย่างที่คุณหนูว่าก็ได้
คุกกี้ฟิลเจลลี่ฟิช ไม่ต้องพูดแล้ว แผลใหญ่เกินไป
แต่สิ่งที่ฉันรู้ ก็คือคุณหนูทั้งอบอุ่น แล้วก็อ่อนโยนกว่าใครๆ ถึงชีวิตที่ได้ล่องลอย ท่องเที่ยวไปตามกระแสน้ำ จะเป็นเรื่องที่ดี แต่การที่ได้มาเจอคุณหนู และอาศัยอยู่ที่นี่ ก็ทำให้ฉันรู้สึกดีใจ มากๆเลยล่ะ
อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ มันดูเหมือนเจ้าจะจากข้าไปไกลแสนไกล
คุณหนูไข่มุกดวงน้อยของฉัน หยุดร้องไห้เถอะนะ ฉันจะบอกความลับให้ฟัง ว่ากันว่าเจลลี่ฟิชน่ะ มีชีวิตเป็นอมตะละ เดี๋ยวก็จะ ลุกขึ้น ราวกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และจะอยู่กับคุณหนู จะอยู่
คุกกี้ฟิลเจลลี่ฟิช คุกกี้ฟิลเจลลี่ฟิช ไม่นะ
ก็นั่นก็เป็นเนื้อเรื่องดราม่านะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งเศร้าเสียใจไปนะ เดี๋ยวมาดูเนื้อเรื่องตรงนี้กันต่อ ก็คือหลังจากนั้นนะครับนางก็เข้าใจผิดว่าคุกกี้ฟิวเจอร์ฟิชก็ได้ตายไปแล้วนะ ก็จะมาสู่ในเรื่องที่นางจะทำการแก้แค้นคืนก็จะเป็นคือตรงนี้นะครับ
อ่า ทรมาน หายใจ ไม่ออก คุกกี้ไวท์เพิร์ลความฝันแตกสลายแล้ว
เดี๋ยวก็จะ ลุกขึ้น ราวกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ดวงจันทร์ถูกความมืดกลืนกิน
คุกกี้ไวท์เพิร์ล ดวงจันทร์ที่แสนงดงามของฉัน
แต่จิตใจก็สงบลงแบบไร้ที่สิ้นสุด ความรู้สึกมากมายเอ่อล้นเข้ามาในครั้งเดียว ความโกรธ ความว่างเปล่า ความปรารถนาของข้า ถ้าแข็งแกร่งขึ้น จะหลุดพ้นจากความรู้สึกพวกนี้ได้ไหมนะ ถ้าข้ากลายเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านเทพแห่งท้องทะเล น้ำตาแห่งนางฟ้าทะเล มันกำลังสั่นไหว แม้แต่ในตอนสัญญาแห่งฟองน้ำก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
จันทร์ดวงน้อยขาวนวลที่เปล่งประกายใต้เปลือกนอก จะส่องสว่างกระจ่างจ้า ก็ต่อเมื่อไร้แสงจันทร์
บางที สิ่งที่ท่านเทพแห่งท้องทะเลพูดในตอนนั้น ก็อาจจะ ไม่มีแสงใดๆในทะเล และใจของข้า ก็มีแต่ความมืดมนเช่นกัน แต่ถ้าเป็นตอนนี้ อย่างน้อยในตอนนี้ ได้โปรดเถิด ท่านเทพแห่งท้องทะเล อีกนิด แค่เพียงอีกนิด คุกกี้อีกแล้วเหรอ คอยขัดขวาง รบกวน แล้วก็ไล่ล่าข้ามาตลอดเลยสินะ พวกโง่เขลา ต่ำช้า แล้วก็น่ารังเกียจ เพราะงั้น ข้าจะไม่ทนอีกต่อไป ไม่อีกแล้ว อ่า พลังกำลังหลั่งไหลเข้ามา <laughs> ไว้เพลจอมโง่เขลา คุณหนูไข่มุกสีขาวที่โง่งม มัวแต่เชื่อมั่นอะไรอยู่ อย่าไปเชื่ออะไรทั้งนั้น สิ่งที่เชื่อถือได้คือพลังที่แข็งแกร่ง มีเพียงอำนาจที่ทรงพลังที่ออกมาจากความโกรธและความเกลียดชัง พลังของข้า ใช่แล้ว พลังของข้า ความมืดจะปกคลุมทะเลนี้ให้กลายเป็นสีดำ ข้าจะโยนทุกความรู้สึกลงในทะเลแล้วทำให้สั่นสะเทือน ทุกอย่างจะถูกดูดกลืนลงไปในกระแสน้ำวนสุดล้ำลึกและโหดร้าย กระแสน้ำเอ๋ย จงหั่นเรือยักษ์นั่นให้เป็นท่อนดั่งคมมีด แล้วกลืนกินพวกคุกกี้ที่ทะลักออกมาจากเรือในเฮือกเดียว อย่าได้ให้ความโกรธแค้นของข้าเหือดหายไป <laughs> หัวข้า หัวข้า ปวดหัวมาก
ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดตัดในการเปลี่ยนทำให้ White Pearl ที่ใจดีกลายเป็น Black Pearl ในที่สุดนะเรื่องเรื่องส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องส่วนปลายแล้วที่จะไปเฉลยปมสุดท้ายนะครับของระหว่าง Black Pearl กับทายาทหอยนางรมแล้วก็พวกหอยเป๋าฮื้อนะตรงนี้ก็ไปติดตามต่อกันเองนะครับเกี่ยวกับเฉลยปมเพราะว่านี้ผมจะมาพูดแค่ประเด็นของ ฟริลเจลลี่ฟิช ก็คือ Black Pearl ที่กลายเป็นอย่างนี้ไปนะครับสุดท้ายก็จะไปไล่ล่าแล้วก็ของน่านน้ำตัวทะเลสีดำไปในที่สุดตามในเรื่องที่เราเข้าใจนะแต่ว่าในส่วนของเนี่ย ฟริลเจลลี่ฟิช จะมีต่ออีกนิดนึงนะครับก็คือนางจะไม่ได้เจอกันนะอ่ะมาดูกันต่อนะครับตรงนี้ อ่ะอันนี้จะไม่มีเสียงพากย์นะครับแต่โดยสรุปก็คือคุกกี้ฟริลเจลลี่ฟิชอ่ะเป็น type แมงกะพรุนซึ่งมีความสามารถในอ่าเป็นอมตะนะครับแล้วก็สามารถคืนชีพขึ้นมาได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกมาก็คือความทรงจำนะครับที่อยู่ร่วมกับ White Pearl คือนางอ่ะเป็น mate เฉพาะตัวของ White Pearl คอยรับใช้แล้วก็สร้างเวลาร่วมกันก็คือเป็นเพื่อนเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ อืมแต่ว่าตรงนี้ก็คือแยกทางกันไป Black Pearl ก็นั่นแหละกลายเป็น Black Pearl ที่ดุร้ายแล้วก็ลืมเรื่องคิดว่าฟริลเจลลี่ฟิชก็คือเป็นตายไปในที่สุดนะครับในขณะที่ฟริลเจลลี่ฟิชอ่ะถึงแม้จะไม่ได้ตายจริงแต่ว่าการฟื้นคืนชีพครั้งนี้ทำให้สูญเสียความทรงจำร่วมกับ White Pearl ทั้งหมดไป ก็เลยสุดท้ายกลายเป็นว่าสองคนนี้ก็กลายเป็นคุกกี้ที่ไม่รู้จักกันในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้ฟริลเจลลี่ฟิชก็จะร่วมทางไปกับพี่น้อง ทั้งสี่นะครับของ White Pearl ต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องที่เพื่อนๆไปติดตามกันเองโดยประเด็นโดยสรุปก็คือผมจะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะฟริลเจลลี่ฟิชอ่ะเดี๋ยวจะเข้ามาใน patch ถัดไปก็คือคิดว่าน่าจะเป็นสองสัปดาห์สุดท้ายที่เขาต้องแยกเนื้อเรื่องกันเพราะว่าเขาต้องการให้เราทราบเนื้อเรื่องในส่วนนี้ก่อนนะครับถึงจะนำนางเข้ามาเป็นตู้ epic คิดว่าเป็น epic แน่นอนแล้วก็ดูจากการที่ คริมสันโครอลเป็นแท้งแนวหน้านะครับเป็นสายป้องกันไปแล้วก็เลยเดาว่านางน่าจะเข้ามาเป็น type ของลักษณะเป็นถ้าไม่ตัวเป็นสายรักษาตัว heal ก็อาจจะเป็นสาย support ไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นคุกกี้สไตล์สาย heal และนะครับว่าจะมีความสามารถอย่างหนึ่งนะครับที่น่าจะแปลกตาผมคิดว่าน่าจะตอนแรกอะผมคิดว่านางตายก็เลยอาจจะกลายเป็นคุกกี้ type แบบเดียวกับ type ผีอะอมตะแบบเดียวกับกันบอลกัมบอลไดเวอร์นะครับก็คือไม่มีตัวตนแล้วก็ไม่มีหลอดเลือดนะครับก็คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันจากการที่ว่านางเป็นอมตะก็เขาอาจจะเอาจุดนี้มาใช้นะครับเป็นตัว heal ที่เป็นลักษณะของอมตะเช่นกันส่วนความสามารถก็ต้องรอดูกันนะครับเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์ก็นางก็น่าจะเข้ามาแล้วตามที่คนสงสัยนะครับว่าสุดท้ายฟริลเจลลี่ฟิชจะเข้ามาไหมผมผมค่อนข้างจะ confirm นะครับว่าเข้ามาแน่นอนแต่จะเป็นลักษณะไหนนั้นก็ตามที่ผมวิเคราะห์ไปได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการวิเคราะห์ความสามารถของคิมสันโคลนะครับเนื่องจากผมทำไม่ได้ก็จะเป็นแค่การอ่านตัว skill ให้ฟังนะครับ โอเคก็ cool time สิบสอง วินะครับค่อนข้างจะเร็วมากๆนะแล้วก็เป็นตัวแท้งสายป้องกันแนวหน้าแน่นอนว่า skill ก็จะไปทางการป้องกันมากกว่า damage นั่นเองนะครับความสามารถโดยรวมก็คือผมเคยอ่านให้ฟังแล้วนะก็จะเป็นการใช้ skill แทงหอกสร้างโล่แล้วก็จะมี buff นะครับ ให้กับสองตัวที่พลังโจมตีสูงสุดยกเว้นตัวเอง แล้วก็ถ้าเกิดนางเป็นแท้งตัวเดียวแนวหน้านะครับยืนหนึ่งก็จะมีเอฟเฟกต์เกราะปะการังเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นไม่กระเด้งไม่กระดอน แล้วก็ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับความสามารถที่ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบกับความเร็วการโจมตีที่เพิ่มขึ้นก็หมายความว่าน่าจะหมายความว่านางใช้ skill แล้วจะไม่ได้รับ buff พวกเอฟเฟกต์จากพวกผ้าคลุมหรือว่าเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามีผลอะไรนะแล้วก็ไม่ไม่โดนขัด skill สำหรับ skill นะครับความแรงก็คือหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเพิ่มเติมอีกจากคลื่นน้ำ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นธาตุน้ำนะครับแน่นอนว่าอย่างที่บอกคือไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ต้องไปนับเรื่องความแรงมากเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับการที่ปกติสายแท้งแนวหน้าน่าจะมีพลังโจมตีที่ไม่สูงนะ อ่ะมาดูจุดเด่นของนางนะครับก็จะมีโล่พลังชีวิตนะครับให้กับเพื่อนสองตัวที่พลังโจมตีสูงสุดนะครับเน้นปกป้องตัวที่เป็น damage ซึ่งแน่นอน comp นะครับก็น่าจะเป็นลักษณะของทีมที่เป็นตัว damage สองตัวก็น่าจะมีตัวตัวยืนหลักๆก็จะเป็นตัวนางฟ้าเล่กับแบ็คเพิร์ลนะครับ สร้างโล่เนี่ยตาม damage ที่เกิดขึ้นนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนั่นเองนะแล้วก็เป็นเวลา ห้า วินาที ก็คิดว่าไม่น่าจะเยอะมากเท่าไหร่หรอกน่าจะอยู่ประมาณแสนถึงสองแสนนะครับ แล้วก็ตัวนางจะมี passive ติดตัวนะครับเป็นเอฟเฟกต์ลดความเสียหายถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้างดีนะจะคล้ายๆกับตัวที่เป็นแก้วมังกรก็คือมีตัว ลดเสียหายเลยตั้งต้นนะครับทำให้ตัว ท็อปปิ้งอ่ะมุ่งไปทางที่จะเป็นโจมตีล้วนหรือว่า cool time ล้วนได้เลยนะครับ ต่อมาตอนนี้ต้องนางต้องยืนตัวเดียวในแถวหน้าเพราะฉะนั้นที่หลายๆคนสงสัยว่าจะทำให้ตัว Holy Berry ตก meta ไหมผมขอบอกว่าไม่ตกอย่างแน่นอนนะก็คือใช้ต่างกันอันนี้ลักษณะของนางจะไปใช้ในทีมที่เป็นทีมธาตุน้ำแล้วก็ให้ให้นางนะครับยืนตัวเดียวในแถวหน้าได้โดยไม่ต้องใช้ Holy Berry ตัว damage ก็จะเป็นสองตัวก็คือตามที่บอกเป็นนางฟ้าทะเล ตัว Black Pearl แล้วก็อาจจะมีเสริมเป็นมะม่วงแล้วก็สามารถใช้คู่กับฮิวเดียวแล้วจะเป็นฮิวสองตัวก็ได้ตัดตัวมะม่วงออกไปประมาณนั้นนะครับ อ่ะถัดมาก็คือจะเป็นความสามารถ เป็นโล่พลังชีวิตนะครับ เพิ่มเติมให้นะครับ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะ สิบห้าวิก็คือมีโล่ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะทำให้ทีมมีเกราะป้องกันตั้งแต่ช่วงแรก ต่อไปความสามารถเกราะปะการังจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนางยืนหน้าตัวเดียวนะ ก็คือเป็นทีม หนึ่ง สอง สอง นั่นเองเกราะปะการังนะครับจะทำการสะท้อน damage เฉพาะตัวนางเองนะครับ ก็คือเฉพาะ damage ที่สร้างให้กับนางจะสะท้อนสะท้อนกลับไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ทั้งทีมนะ ก็เลยเหมือนกับว่าจะดูเหมือนสะท้อนเยอะ แต่ว่าถ้าสะท้อนแค่จากตัวนางเองโดยปกติแล้ว มันจะไม่เยอะมากนักหรอก แล้วก็จะมีเพิ่มลดเสียหายให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้ารวมกันแล้วอ่ะนางจะมี การลดเสียหายให้กับให้กับตัวเองถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหนามากๆ กับปะการังเพิ่มเติมของทั้งทีมก็คือจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้กับคุกกี้เพื่อนร่วมทีมนะ อันนี้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะถัดมานะครับจะเป็น ต้านทานการลดพลังป้องกันนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลา สิบสอง วิ stack หนึ่งครั้ง เพิ่มลดเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มลดเสียหาย critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายจะเป็นป้องกันการ block buff ก็คือความสามารถเดียวกับล็อกสตาร์ได้เลย หมายความว่าเมื่อใส่นางเข้าไปในทีมนะครับ ไม่ต้องใส่ตัว heal อย่างล็อกสตาร์ก็ยังได้ก็สามารถต้านตัวที่เป็น Stardust ได้ สุดท้ายก็จะเป็นอ่า อ่ะประมาณนี้แหละ block buff คือจะบอกว่าเวลาโดนสลายนะครับ block buff ตัว Stardust พุ่งชนก็จะสลายเฉพาะ buff block buff นี้นะครับ แต่ว่าพวก debuff ต่างๆยังคงอยู่ครบถ้วนนะ โดยรวมความสามารถแล้วก็คือถ้าเกิดนางยืนเดี่ยวข้างหน้านะครับสองตัวที่พลังโจมตีสูงสุดอาจจะได้รับทั้ง การลดเสียหายลดเสียหายคิแล้วก็ป้องกันการ block buff นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้านทานการลดป้องกันเนี่ย ก็คือตัวนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไว้ต้านอะไรไว้ให้ต้านทีมที่เป็นพวก damage หนักอย่างพวกที่มีโดนัทมีมิลกี้มีกระดาคาเบียพวกนี้มันจะมีลดป้องกันไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่ตัวนี้เข้าไปก็คือต้านพวกทีม damage หนักได้เลยนะครับ โดยรวมๆก็คือจะมีการทำให้ตัว damage สองตัว ยืนได้นานขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่ามีลดเสียหาย มีลดเสียหายคิแล้วก็ต้านทานการ block buff ให้ รวมๆตัว damage ไอ้พวกตัวเลขเนี่ยเหมือนจะเยอะนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเพื่อให้นางฟ้าทะเลถูก buff ขึ้นไปให้ใช้งานได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นทีม damage ธาตุน้ำที่มีตัว buff ผู้นำของ นางฟ้าทะเลจึงสามารถเล่นได้ใน comp นี้ แต่ไม่ได้หมายความว่านางจะโกงถึงขนาดที่ว่าทำให้ comp อื่นเล่นไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นตัวที่เป็นพวกยืนหน้าสองอย่างทีมซีรอน ทีมนางทีมโฮลี่ แล้วก็พวกทีมแก้วมังกรยังคงใช้งานได้อยู่ ก็คือตัวกลางที่เป็น สตาร์ดัสแล้วก็แสงจันทร์ยังคงใช้ได้อยู่ดีอยู่นะครับ เพียงแค่ว่าจะเพิ่มเป็น comp ธาตุน้ำที่เป็น หนึ่ง สอง สอง ให้ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนการใช้งานจริงเดี๋ยวไว้ผมได้มาใช้งานแล้วจะไปรีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับ ทั้งหมดก็จะมาประมาณนี้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ